มื้อนี้สิพามาในเมนู อะไร
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ด้วยนะคะ
มื้อนี้สิพามา ยำวุ้นเส้นกินเนาะจ้ะใส่ปลาหมึก หมึกกระดองหน่อยนี่จ้ะ มาจ้ะ มาเฮ็ดใหม่ๆสดๆเลยอันนี้เครื่องเตรียมไว้เครื่องเตรียมไว้เด้อกระเทียม อันนี้พริกชี้ฟ้าใหญ่ ใส่ให้มันมีสีสัน เพราะว่า กินเผ็ดบ่ได้เนาะ บ่กินเผ็ดเด้อจ้ะ เฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดกินแบบสดๆใหม่ๆสดๆเลย อันนี้สิปั่นเอาเด้อพี่น้องค่อยบ่ตำเด้อ คือแบบว่า เครื่องปั่น มันเร็วดี มันเร็วค่ะมันเร็ว ละเอียดบ่ ละเอียดบ่ล่ะพี่น้อง เอาเก็บอันนี้เก็บ อันนี้ <coughs> ก็สิโลโซ่จักหน่อยในเด้อค่ะเด้อ <laughs> โอ้ยเฮ็ดแบบ โลโซโลโซหน่อยเด้อ มันก็สีแดงจึ้งครึ่ง อันนี้ปลาลง อันนี้น้ำปลา ล้างถ้วยโอ้ล้างอันนี้ ล้างโถปั่นข่อย ใส่เครื่องเนาะค่ะบัดนี้ใส่เครื่อง บีบมะนาวลงไปเป็นเมื่อนี่ล่ะล้างอะไรเมื่ออะไรให้กินผู้เดียวดอกให้กินผู้เดียวดอกเนาะ ทำแบบ อันนี้น้ำตาลค่ะน้ำตาล น้ำตาลน้ำตาลใส่น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าว อันนี้ขึ้นฉ่ายหอมหัวหอม มะเขือเทศ น้ำกระเทียม มักหวานใส่น้ำกระเทียมหลายๆมักหวานหวาน ขาดอะไรลืม ผงนัว อันนี้รสดีแล้วจากปรุงรสเค็มจังนะ ซีมอันนี้ซีม เปรี้ยวเลี้ยวผงนัว โอ้เผ็ดพอดีเลย อันนี้วุ้นเส้นวุ้นเส้นค่ะวุ้นเส้น วุ้นเส้นเด้อ ใส่หลายบ่ล่ะนี่พี่น้อง ใส่หลายจึงบ่เบิดเด้อนี่ เพิ่นก็บ่เช้าบ่เบิดเด้อมัน อุ้ย อุ้ยอันนี้ ปลาหมึกค่ะปลาหมึก เอาให้เบิ่งให้เบิ่ง ให้เบิ่งใกล้ๆให้ดูใกล้ๆ ค่ะ เอาเรียบ เอาเรียบร้อยได้ป่ะนี่พี่น้อง สำเร็จเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำเร็จเสร็จเรียบร้อย อันนี้นี่ เทลงไป เรียบร้อยแล้วจ้าเรียบร้อยแล้วนี่ ยำมาจ้ายำเห็นบ่จ้า ตะกินบ่ตะแซ่บบ่จ้ะว่า มากินโบอันนี้ปลาหมึก ให้พักก่อน หาผัก หาผัก ผักอยู่ทางลุม บ่เบาหลายยายห้างมันได้กินอย่างเดียว ยกเข่าแห้ง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ เห็นบ่ ยำวุ้นเส้นปลาหมึก กระดอง ว่าน้ำปลาก็บ่ได้เก็บหรอก นี่เดี๋ยวเอากินด้วย หมึกกระดอง